ตูดูตูดูตูดู
ฮะผมตื่นแล้วเหรอครับเนี่ย
เอาไปเพื่อนตาชาละเอาไปเพื่อน
เตรียมตัวรับนะ นี่
แล้วแบบนั้นใครจะไปรับได้ล่ะ
ก็แค่กระโดดรับเองไง อะไรวะ เพื่อนช่วยกูด้วย กูจะโดนแดกแล้ว เราบุกกัน ตายกันให้หมดซะ ไททันทีวีแมนกลับมาแล้วเหรอ เอาโอ้โห ไม่ใช่ไปก็แล้ว ได้เวลาแล้วกูดีเอาหูฟังก่อนปวดหู เพื่อนกูตายกันหมดเลย
กูจะลองแค่พวกมึงเพราะพวกมึงทำกูตอนนั้น พวกมึงตายกันให้หมดซะ
บินหนีก่อนแล้วป้า
มึงดูเพื่อนมึงเหรอ